สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวดาบโยรุใน Last Pirates นะครับแล้วก็จะมาดูกันเลยนะครับโอเคพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับเราก็มาดูกันได้เลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาของดาบโยรุนะครับเขาปรับใหม่เป็นสีขาวนะครับมันก็จะสวยขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับ ผมชอบแบบใหม่นะมันสะอาดตาดีนะครับเมื่อก่อนผมรู้สึกว่ามันไม่สะอาดตาขนาดนี้มาก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill ทั้งหมดแล้วก็ท่าวิ่งท่าถือกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นท่าเก็บนะครับท่าเก็บก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ติดหลังเฮ้ยหยุดได้ไหมหยุดตามเรามาสักที โอเคครับนี่ก็จะเป็นท่าถือนะครับนี่โคตรเท่เลย โอเค หยุดผมไม่มีผลไม้หยุดเดินตามผมสักที โอ้ไม่เขาพยายามจะเดินตามผมนะครับ ผมยังไม่อยากอะไรกับเขามากผมแค่จะมารีวิวผลนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นท่าติดหลังนะครับท่าติดหลังแล้วก็ท่าถือเนาะ ท่าถือของเรานะครับก็จะเป็นท่าเดินนะนี่คือท่าเดินนะครับเพื่อนอย่าเดินชนดิโอเคคนตรงนี้โคตรเยอะเลยครับเราไปรีวิวที่อื่นดีไหม คนเยอะมากอะ่ะไม่ขอผลก็รบกวนก็นั่นแหละบังหน้าจอเราหยุดตามมาเลยนายโอเคมารีวิวตรงนี้ดีกว่านะครับคนเยอะเกินไปเนาะ นี่ก็จะเป็นท่าฟันนะครับ โคตรเท่เป็นไง นี่ก็จะเป็น NPC นะครับนี่จะเป็นท่าฟันประมาณนี้เลยเนาะโอเค นี่ครับท่าฟันฟันไปเลยครับชงชิงโคตรเท่เป็นไงดาบเติมนะครับ มาต่อไปนี้เราจะมาใส่ฮาคิกันนะครับซึ่งฮาคิมันจะเคลือบแค่ด้านจับนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเคลือบแค่นี้นะครับหรือว่าเขาอยากให้ดาบมันสวยนะครับเขาก็เลยให้เคลือบแค่ด้ามจับพอนะครับ โอเคอย่างนี้ศัตรูดูยากนะเนี่ยว่าเราเคลือบฮาคิ โอเคแต่ก็ดูได้อยู่ดีแหละมาดู skill C กันครับปล่อยไว้ด้านหน้าแบบนี้ งอเหมือนผล Dark ตื่นใน Blox Fruits เลยครับ hitbox มันเล็กมากเลยนะแต่ว่าเอฟเฟกต์เท่ดีผมไม่แปลกใจนะครับถ้าอนาคตเนี่ยมันจะมีโยรุ V2 มาใน Last Pirates นะครับเพราะว่า hitbox กับ skill มันค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นท่าฟัน skill C นะครับต่อไปจะมาดูกันที่ skill X กันเลยเนาะ โอเคครับ skill X นะครับจะเป็นการฟันรัวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับฟันแบบเร็วมากๆเลยนะครับ โอ้ my god คือแบบใครที่โดนนะครับจะไม่สามารถขยับหรือขัดขืนได้เลยนะครับโดนแล้วจะ stun นะครับแต่ว่าข้อดีคือข้อเสียคือไอ้นี่นะครับข้อเสียคือ skill มัน สั้นมากเล็กมากแล้วก็หมดเร็วด้วยนะครับมัน stun ศัตรูได้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ โอเคนี่การรีวิวนะครับ มันก็ทำให้คนดูนะครับใครที่คิดจะมาซื้อดาบโยรุครับมาดูคลิปผมได้นะครับเผื่อไม่ชอบใจขึ้นมาจะได้ไม่ต้องเสียตั้ง 1,000 Robux เนี่ย โอเคถามว่าดีไหมดีครับแต่ผมว่าต้องรอ V2 นั่นแหละถึงจะดีเนาะโอเค แล้วผมหวังว่าทุกคนนะครับ จะไม่ลืมกดติดตาม กดไลค์ และมาดูเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อคลิปต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน